ายขนมต้ม ภานุทัศน์ กำพร้าพ่อแม่ นายเกิดและนางอี และพี่สาวอีเอื้อย จากการรุกรานของพม่าตั้งแต่เด็ก จึงอาศัยอยู่กับหลวงตาคงที่วัดปีกา แม้ถูกอ้ายดำรังแก แต่ได้รับการช่วยเหลือจากชายนิรนาม ซึ่งทำให้ขนมต้มเห็นคุณค่าของแม่ไม้มวยไทย เขาขอร้องให้ชายนิรนามสอนมวยให้แต่ถูกปฏิเสธ ยังไม่ทราบความลับของชายนิรนาม นายสอนและอ้ายดำท้าชายนิรนามสู้มวยแต่ถูกปฏิเสธ ขนมต้มจึงขอสู้กับอ้ายดำแทนจนเป็นฝ่ายชนะ นายสอนพ่อของอ้ายดำขอแก้มือกับขนมต้มบ้าง และจากการต่อสู้นั้นทำให้ขนมต้มรู้ว่าชายนิรนามคือคนที่เขากำลังตามหาเพื่อร่วมรับศึกกับพม่า ทำให้พวกเขาร่วมใจกันคิดสู้พม่า อ้ายดำและขนมต้มกลายเป็นเพื่อนรักกัน ขนมต้มลาหลวงตาคงเดินทางไปป่าโมกกับอ้ายดำเพื่อฝึกมวยเพิ่ม ขนมต้มอาศัยอยู่กับญาติชื่อทองอยู่และนางยม ขณะที่อ้ายดำไปหาครูเศร้า พันเพชร และครูสุข วางแผนดันอ้ายเปลวเป็นนายทัพรบพม่า ครูเสาและทองอยู่ถูกเรียกประชุม แต่ถูกครูสุขดูแคลนว่าพวกตนเป็นเพียงทัพหลัง ต่างจากอ้ายเปลวที่เป็นนายทัพ อ้ายดำและอ้ายเทียบนำพรรคพวกแอบซุ่มโจมตีพม่าได้ 20 คน แต่อ้ายดำบาดเจ็บ ครูสุขโกรธแค้นที่อ้ายดำทำได้เหมือนอ้ายเปลว อีกทั้งทราบข่าวว่าขนมต้มกับอนุ่นฝ่ายสอดแนมกำลังเดินทางไปกรุงศรีจึงตามไปดักรอที่โพงเพง ครูสุขเข้าต่อสู้และใช้แม่ไม้มวยไทยกับขนมต้มจนบาดเจ็บและฆ่าอนุ่นตาย เพื่อต้องการทราบว่าขนมต้มเรียนมวยมาจากใคร เพราะคนนั้นคือคนที่ครูสุขตามหาอยู่ แต่ชายนิรนามมาช่วยขนมต้มไว้ได้ทัน ทุกคนทราบว่าครูสุขทำร้ายขนมต้มและฆ่าอนุ่น จึงยกพวกมาจับ ครูสุขขัดขืนและหนีไป อ้ายเปลวถูกจับกักตัว แต่จักกะจั่นแอบมาช่วยให้อ้ายเปลวหนี อ้ายเปลวนำทัพพม่าบุกป่าโมก ขนมต้มกับอ้ายมิ่งขึ้นกรุงศรีขออาวุธและทหาร ระหว่างทางเจอครูสุขดักรอขอประลองมวย ครูสุขแพ้จึงใช้ดาบฆ่าขนมต้ม แต่ชายนิรนามมาช่วยไว้และฟันครูสุขคอขาด ป่าโมกถูกพม่าโจมตีหนัก โดยมีอ้ายเปลวเป็นคนนำทัพ นายซ่อน ครูทองอยู่ ครูเสา จักกะจั่น มะขาม อ้ายดำ และพันเพชร ตายสิ้น ทำให้อ้ายเปลวเกิดความละอายและแค้น วิ่งไล่